ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นกุหลาบจัมโบ้นะคะ เป็นกุหลาบขนาดจัมโบ้แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ความกว้างของหน้าดอกนะคะ ประมาณ เดี๋ยวเจ๊วัดให้ดูนะคะ ประมาณแปดเซนนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยากจะได้กุหลาบขนาดใหญ่เหมาะมากค่ะแบบนี้นะคะ วันนี้เอาใจหลายๆท่านที่ขอเจี๊ยบเข้ามานะคะ ที่อยากได้ดอกกุหลาบขนาดใหญ่ อยากทำไปถวายพระนะคะ อยากใส่เอาไปจัดใจกัน ถวายพระจัดพานได้เลย หรือแม้กระทั่งแบบนี้จะเอาไปดีไซน์ทำข้อมือเพื่อนเจ้าสาว ติดกล่องของขวัญนนะคะ ติดหน้ากล่องของขวัญ หรือถ้าเป็นเข็มกลัดก็จะใหญ่ๆ จะได้เข็มกลัดติดหน้าอกแบบใหญ่ๆ ดอกเดียวแล้วก็ใช้ดอกแซมนิดๆหน่อยๆ ก็เจี๊ยบก็ว่าก็ก็เหมาะนะคะ ก็จะพอเหมาะนะคะ ลองดีไซน์ค่ะ ลองดีไซน์ดูหลายๆแบบนะคะ แบบนี้สวยงามค่ะ กลีบเขาจะพริ้วนะ เจี๊ยบจะใช้ทั้งหมดอยู่ห้าชั้นนะคะ แต่ที่จริงแล้วเราจะใช้แค่สามชั้นก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้จะเป็น จะเป็นกุหลาบที่ใช้กุหลาบวาเลนไทน์ค่ะ คือตัวเดียวกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเจี๊ยบจะทำให้ดูนะคะ แต่จะขอเป็นลักษณะของดอกบาน ห้าชั้นนะคะ ลองดูค่ะ เริ่มต้นนะคะ เลือกเม็ดโฟม เสียบก้านลวดนะคะ ให้ใหญ่ ให้ใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับตัวกลีบจัมโบ้ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ทากาวเหมือนเดิมค่ะ ทากาวนะคะ เป็นกาวที่ใช้ทำดอกไม้โดยเฉพาะนะคะ คุณสมบัติก็คือเขาจะแห้งไว เซตตัวดอก ดอกจะเซตตัวได้ไวนะคะ แห้งไวนะคะ ติดแน่นทนนะคะ เริ่มต้นทำตูมนะคะ ขั้นแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ เจี๊ยบก็จะพับสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หุ้มกลีบเข้าไปนะคะ หุ้มกลีบเข้าไปเนาะ หุ้มขึ้นไปเลยค่ะ หุ้มขึ้นไปเลย เราจะได้ตูม ดอกตูมลักษณะประมาณนี้นะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ กลีบที่สองนะคะ กลีบชั้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ ทากาวนะคะ ทากาว ใช้ไม่เยอะนะคะ กาวนี้ใช้ไม่เยอะ เขาจะติดได้ดีแล้วก็แห้งไว อย่าลืมนะคะ รอยต่อของชั้นเนี้ยนะคะ คือจุดกึ่งกลางของชั้นถัดไปเสมอ หรือการสับหว่างของกลีบนั่นเองเนาะ แบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หุ้มขึ้นไปนะคะ ตูมชั้นที่สอง เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ หรือถ้าใครที่อยากได้เฉพาะดอกตูม แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ติดกลีบเลี้ยงได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอชั้นที่สาม ทากาวค่ะ ชั้นที่สามทากาวนะคะ หุ้มเข้าไป อย่าลืมค่ะ สับวางกลีบเนาะ รอยต่อของชั้นนี้คือจุดกึ่งกลางของชั้นถัดไป ทากาวเสร็จปั๊บหุ้มขึ้นไปเลยค่ะ จับเขาให้อยู่ทรงประคองดอก ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ พอชั้นที่สี่ปั๊บ เจี๊ยบจะ พอกลีบที่สี่หรือชั้นที่สี่นะคะ เจี๊ยบจะคว่ำกลีบลงแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราจะหงายทั้งสามชั้น พอชั้นที่สี่ปั๊บ เราจะคว่ำกลีบลงนะคะ แล้วก็ทากาวค่ะ ทากาวได้เลย การสับหว่างนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่กึ่งกลางของตรงนี้ แล้วก็ดันกลีบขึ้นเล็กน้อยนะคะ ช่วยประคองดันกลีบขึ้นเล็กน้อยนะคะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ จะทำให้ดอกดูพริ้วเสมือนจริงนะคะ ดันขึ้นเล็กน้อยค่ะ ดันประคองขึ้นเล็กน้อยนะคะ หน้าดอกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่บอกว่าสี่ชั้นก็สวยแล้วพอก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่กลีบเลี้ยงได้เลย มันแล้วแต่ความชอบนะคะ ใครอยากได้ดอกขนาดใหญ่แค่ไหน ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เจี๊ยบจะทำให้ห้าชั้นไปเลยนะคะ ให้ให้แบบใหญ่ไปเลยนะคะ การสับวางอย่าลืมนะคะ แบบนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ ได้ละค่ะ จะเป็นลักษณะดอกจัมโบ้กลีบห้าชั้นแบบนี้นะคะ ทำเสร็จปั๊บ คว่ำหน้าลงแบบนี้นะคะ เพื่อให้กลีบดอกเขาเซตตัวนะคะ ทากาวกลีบเลี้ยงค่ะ ทากาวกลีบเลี้ยง ติดกลีบเลี้ยงได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือดอกกุหลาบจัมโบ้ขนาดแปด แปดเซนโดยประมาณนะคะ หรือจะมากกว่า มันอยู่ที่ว่าเราจะทำให้ดอกบานแค่ไหนเนาะ แต่อันนี้เจี๊ยบทำให้ดูแบบ แบบบานไปเลยนะคะ แบบบานใหญ่ไปเลย จะได้ประมาณลักษณะนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำดอกแล้วอย่าลืมคว่ำลงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดอกเขาเซตตัวนะคะ เพื่อให้ดอกเขาเซตตัว โอเคค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำบ่อยๆ ทำทุกวัน เดี๋ยวเราก็จะคล่องขึ้นนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ